เป็นเรื่องราวที่น่าตกใจเหมือนกันนะ จำวันที่ก้อนปูนใหญ่เนี่ยหล่นมาใส่รถกระบะได้ปะตรงนั้นแถวแถวถนนพระรามสองโซนมหาชัยนะวันเดียวกันน่ะวันที่ยี่สิบเก้าเมษาแต่เป็นช่วงเย็นนะมีก้อนปูนนะครับคือก้อนไม่ได้ใหญ่เท่าที่พระรามสองแล้วนะมันหล่นใส่กระจกรถอยู่คันหนึ่งเหมือนกันทะลุจนกระจกหน้ารถแตกเลยโชคดีที่คนขับไม่ได้เป็นอะไรครับสำหรับเคสนี้คุณผู้ชมไปดูภาพกัน
ไม่มีความปลอดภัย ในทางด่วน โอ้แล้ว แบบ อืม
น้องคงตกใจแหละนะทำอะไรไม่ถูกครับ พอนึกขึ้นได้ก็เอามือถือมาถ่ายคลิปไว้ก่อนนะให้เห็นสภาพภายในรถนะครับว่ามันมี ก้อนปูนนะครับก้อนหนึ่งเนี่ยหล่นใส่กระจกหน้ารถเธอนะครับ กระจกเป็นรูโหว่เลยอะแต่ตัวน้องคนขับปลอดภัยดีนะ คุณผู้ชมครับน้องมาโพสต์ไว้นะครับบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนเวลาประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาที ก็เท่ากับว่าเป็นวันเดียวกับที่ก้อนปูนใหญ่เนี่ยหล่นใส่รถกระบะที่ถนนพระรามสองที่สุดท้ายคนขับเสียชีวิตจำได้ไหมครับวันเดียวกันเลยแต่อันนั้นเนี่ยประมาณช่วงเช้าแต่อันนี้เกิดขึ้นนะครับช่วงเย็น น้องบอกว่ารถไม่มีกล้องค่ะบางนาขาเข้าก่อนถึงโรงพยาบาลไทยนครินทร์หนูขับเลนขวาสุดค่ะจำได้ว่าไม่ได้ขับผ่านรถใหญ่คาดว่าน่าจะเป็นก้อนปูนที่ตกมาจาก ของทางด่วน คือน้องก็ไม่มีหลักฐานเหมือนกันไงเพราะฉะนั้นก็เลยโพสต์บอกว่าพี่ๆท่านใดขับรถในช่วงเวลานั้นมีกล้องขับเห็นเหตุการณ์หนูรบกวนขอได้ไหมเพราะว่าน้องบอกว่า จะเอาไปซ่อมประกันเนี่ยเขาบอกว่าน้องจะไม่ได้ค่าขาดผลประโยชน์จากการใช้รถ ถ้าจะได้ค่าไอ้ขาดผลประโยชน์เนี่ยต้องไปทำหนังสือส่งไปที่การทางพิเศษค่าทำหนังสือประมาณ ห้าพัน บาทยังไม่รวมเรื่องของการฟ้องร้องนะ น้องเองก็เลยบอกว่าไม่แน่ใจว่าฟ้องไปจะได้ค่าเสียหายหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ว่าถ้าใครมีความรู้ทางด้านนี้เนี่ย ไปแสดงความคิดเห็นให้น้องหน่อยน้องจะอ่านทุกๆข้อความเลยนะ โหนี่น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
อืม
คือเอาจริงๆเนี่ยโซนบางนาเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากบ้านผมด้วยนะตรงเนี้ย
ค่ะ
คือแต่ผมส่วนใหญ่จะใช้ทางด่วนเป็นประจำไม่ค่อยได้อยู่ข้างล่างเท่าไหร่แต่ตรงนั้นน่ะคือมันก็จะมีทั้งสะพานข้ามแยกมีทั้งสะพานที่เป็นทางด่วน
อืม
ผมว่ามันมีหลาย ๆ จุดที่เป็นแบบนี้ มันถึงเวลาแล้วไหมที่กระทรวงคมนาคมเองต้องส่งหน่วยงานต่างๆนะนะออกไปตรวจตาให้ละเอียด ถี่ถ้วนมากกว่านี้เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันเสี่ยวจริง ๆ นะ มันเสี่ยวว่าคือไม่รู้ว่าเฮ้ยวันดีคืนดีเราขับรถไปไม่ว่าจะเป็นถนนไหนก็ตามที่ไปอยู่ใต้ทางด่วนใต้สะพานเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่มันมีก้อนอิฐก้อนปูนเนี่ยหล่นใส่รถอีกเหรอ อืม
เราได้ค่าเยียวยาแค่ไม่เท่าไหร่
อืม
เป็นเมืองนอกเมืองนาสิบล้านก็เคยฟ้องกันมาแล้วที่อเมริกานะคะ แต่บ้านเราเนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยเรื่องของกฎหมายเอาผิดคนผิดไม่ได้เนี่ย มันเลยทำให้การความเป็นอยู่ของคนไทยมันดูหดหู่อะค่ะ
อืม
เนี่ยพระรามสองนี่เกิดเหตุการณ์ สองพัน กว่าครั้งนะคะ
อืม อืม
<laughs> จับคนผิดได้แค่ไหนกันเปรียบเทียบปรับได้แค่ไหนกัน อืม